กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผม Imitation อีกแล้ว วันนี้เราจะมารีวิวทางด้านของรถใหม่นะครับ Swift Meteor นะครับผม เป็นรถ top 1ของ tier ของในรถของเซิร์ฟไทยเลยครับผม ทางด้านของ stat นะครับ ก็จะเน้นไปทาง thrusters ครับ 73 นะครับผม คุณสมบัติพิเศษก็คือเมื่อใช้ nitro จะได้รับ max speed ของ CWW ทันที และในโหมด Battle ทุกๆ 4 ครั้งนะครับผมที่ถูกคูบี้สายฟ้าหรือแม่เหล็กแรงสูงโจมตีจะได้รับ nitro ทันทีนะครับผม คันนี้นี่เหมาะกับสาย bat แล้วก็สาย race นะครับผม ทางด้านของสายอัพรถนะครับผม เครื่องยนต์อัพมาทางซ้ายครับ ระบบขับเคลื่อนมาทางซ้ายครับผม เทอร์โบมาตรงกลาง แล้วก็ N-Tank มาตรงกลางครับผม แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปดูความเร็วรถของคันนี้ครับผมว่ามันจะได้สักเท่าไหร่ มันจะแรงหรือไม่ เดี๋ยวเราจะมาดูความเร็วการออกตัวก่อนนะ Basic Power จะอยู่ที่เท่าไหร่ 204 โอ้โห ดีอยู่นะเนี่ย WCW 308.1 ครับผม รถที่ค่อนข้างดีครับผม เพราะว่ามันกดอะไรก็ได้ CWW หมดเลยนะผมนี่ กดไนโตเปล่าๆก็ 308.1 เอาใหม่ เอาใหม่ ทุกคนไม่เห็น แป๊บหนึ่ง แล้วก็ CW นะผม CW ก็ได้ 308.1 ครับผม ถือว่าเป็นรถที่ perfect มากๆ เดี๋ยวเราก็จะไปลงแรงให้ทุกคนดูครับผมวันนี้สัก 2-3 ตาพอนะครับผม ไปกันเลย มาแล้วครับผมสำหรับตาแรกเราขอแบน เวทเล็กดีกว่าครับผมไม่ค่อยถนัดนะสำหรับด่านนี้ มาดูกันว่าได้ด่านอะไร ปั๊บโอ้โห Dinosaur World ผม สัตว์เลี้ยงนกนะ เปิดได้ Dinosaur World โหจะรอดไปดิอ่ะ แล้วก็จะมีคันนี้ก็จะมีข้อเสียอย่างหนึ่งครับผมผมขอพูดหน่อยนะ ก็คือเราทำ WCWW ไม่ได้ครับผม เราจะได้แค่ CWW นะ แล้วก็บางด่านที่มันต้องใช้ WCWW เนี่ย มันก็จะ เอาความเร็วนั้นมาใช้แบบกด WCWW ไม่ได้เอาง่ายๆนั่นแหละ อันนี้ก็คือข้อเสียของรถคันนี้อย่างหนึ่ง แต่คือคันเนี้ยเราไม่โค้งไหนที่แบบในด่านไหนนะครับผมที่มันต้อง Overdrift CWW ประมาณเนี้ยเราก็กดในตัวเปล่าๆได้เลย อย่าง Train Station นะผม ก็คือข้อดีทำให้ ลดเวลาในการขับรถนะครับผม มันทำให้เร็วขึ้นนั่นแหละ เอาง่ายๆ นี่ครับ เราแรงกว่าใครๆแล้วผมนี่กดในตัวเปล่าๆโอ้โห ในตัวเปล่าๆก็เฟี้ยวได้ นี่ครับได้ WC ยังไงจ๊ะ โดนเบียดนะผมทุกคน เราไม่เป็นไรอยู่แล้ว โอ้โห ไม่เป็นไรยังได้ WCWW ผมเมาแล้วครับปะเนี่ยครับทุกคน ไม่น่าใช่นะ WCW ไป เราเปลี่ยนลายได้หมดเลยนะเนี่ย พอมาเล่นคันเนี้ย มันจะเร็วขึ้นนะครับผม อันนี้บอกเลยว่าดีมาก WCWW เข้ามาด่วนเลย ทาคุมิเขานำแล้วว่ะทุกคน ไม่เป็นไร แซงได้หรือไม่ แซงไม่ได้ครับผมทุกคน ถือว่ายังดีนะผมได้ที่2สำหรับตานี้ เพราะว่าผมพลาดเองนะ เล่นพลาดบ้างชนบ้างอะเรื่องปกติ แต่ผมไม่ใช่เรื่องปกติไง ผมเมาแล้วขับไง <laughs> มาแล้วสำหรับด่านที่2 เราแบน ไม่ใช่แบน <laughs> แบน <laughs> ผมพูดแล้วผมเนี่ย แบน นอนน้อยก็ไม่ใช่ ปาดิเซนดรีม ด่านนี้นี่ก็ค่อนข้างเหมาะนะ เพราะว่าบางโค้งเราก็ ใช้ WCW ทำได้นะผม WCW เผื่อเราจะเลี้ยงบูธได้นะ ตรงน้ำตกอะ่ะ จะได้แบบทำให้แบบเวลาในโตมันนานขึ้นด้วย เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าจะทำได้หรือเปล่านะ ตอนนี้บอกเลยว่าเล่นมันเลยเลี้ยงบูธมันเลย ทำไม Equalizer เขาลงแรงกันบ่อยจัง เห็นเขาใช้กันเยอะมากนะทุกคน ให้เยอะมากเลยอ่ะ ผมแบบกดตาไหนกดทีมเลสแรง ซูพีมอะไรเงี้ยก็เจอนะ เจอทุกตาเลยอ่ะ ไอ้คันเนี้ย แต่รถเราแรงกว่าก็มาดิครับ อันนี้ครับข้อเสียอีกอย่างหนึ่งคือเก็บเกรดในโตช้านะครับผม เพราะว่าหลังที่ผมเล่นแล้วผมสังเกตดูนะ มันเก็บในโตค่อนข้างช้านะผมสำหรับคันนี้ แก้ลายไป อ๋อ แก้ลายได้ คือใครที่แบบไม่ชอบที่ยังกดทักษะแบบ WCW CWW ไม่ค่อยเก่งเนี่ย แนะนำคันนี้นะ กดมั่วๆก็โหดแล้ว <laughs> โดนเบียด เอื้อ ยังบูท โอ้โห ติดด้วย เป็นไง ข้างหน้าปุ๊บ เราจะเลี้ยงบูท นี่รีรถไป ข้างหน้าเลี้ยงบูธนะผมเอ้ยไม่ใช่เลี้ยงบูธ overdrift แต่ตัวเพียวๆก็แรงได้นี่เป็นไงตรงนี้แหละที่ผมบอก เราจะแรงกว่าชาวบ้านนะผมสำหรับตรงนี้ เวลาค่อนข้างดีสำหรับด่านนี้นะผม ถ้าเสียงที่เข้าไมค์แบบเสียงตุ๊บตับนี่คือเสียงวางโทรศัพท์นะครับผมถ้ามีเสียงเอียดๆก็เสียงเก้าอี้นะผม <laughs> ผมก็ต้องขออภัยตรงนี้ด้วยนะเพราะว่าผมเปิดไมค์เสียงดังนะครับผม มาแล้วสำหรับตาสุดท้ายของวันนี้ มาดูซิว่าได้ด่านอะไรกันเอ่ย ผมอยากเล่นมาเก๊าอ่ะทุกคน โอ้โหโดนแบน อันติดมา หวานเจี๊ยบว่า ด่านนี้บอกแอตแลนติสนะครับผม 17 Extreme ใช้ลาย ของรถคันนี้ในการขับด่านแอตแลนติสครับผมบอกเลยว่าเร็วมาก แต่มันก็ไม่เชิงว่าผมจะขับได้เท่าเขา <laughs> เพราะผมไม่ได้เก่งขนาดนั้น แต่เดี๋ยวเราจะพยายามขับนะครับผม กดในตัวเพียวๆเนี่ยบอกเลยว่าดี แต่เวอร์ชัน 17 Extreme ขับเนี่ยผมทำไม่ได้ครับผมเพราะว่ามันต้อง sideway เข้าทางลัดนะครับผมมันยากมาก ผมเลยขอปรับเปลี่ยนลายนิดหน่อยนะครับผม ในฉบับตัวเอง ไม่ได้แย่อะไรขนาดนั้นนะ ออกตัว snap หยิบ โดนบางตูด เพื่อน ดีกหน่อย overdrift ไป นี่เมื่อกี้ sideway ไป ไม่แน่ใจนะใช่ลายนั้นหรือเปล่าแต่ผมว่าใช่แหละ นี่ ตูม เรายังไปอยู่เรายังแก้ได้อยู่ อ้าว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 เกิดอาการ บางอย่าง เราต้องแก้ลายครับผมปกติตรงนี้ต้องมี2ในโตนะแต่เราทำไม่ได้ละ นี่แต่เราทำตรงนี้ได้ 1 2 Heavy Brake นี่ คือรถคันนี้มันโคตร perfect อะผมบอกเลยดีมากนะผม ไม่มีใครตามทันอะดีขนาดไหนถามใจเธอดู นี่ชนไปหนึ่งทีก็มาดิครับ นี่รถบิดรัวๆเริ่มเละเริ่มเละ นี่ชนอีกหนึ่ง ไปต่อไปต่อ เฮ้ยทำไมวันนี้ผมชนเยอะจัง โอ้ยดิฟไปดี นี่ รถมันดีจัดอ่ะ โอ้โห เข้า1 นาที 50 จาน เกินไปครับจาน เล่นอะไรของผมนี่ อะไรครับเนี่ย โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด sub ให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้ ลาก่อย บ๊ายบาย ไว้เจอคลิปหน้าผมทุกคน